โคตรอยากได้ธนูเลยอะ จงออกมา ไป ไปเราไปด้วยกัน go
ソードアートオンラインインテグラルファクターリンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Sword Art Online Integer Factor เมื่อวานแม่งรอเกอร์เลย วันนี้แหละ หลายคนสงสัยว่าผมมายืนดันนี้ทำไม นี่ ตอนนี้กำลังฟาร์มเฟรมอยู่ นี่ครั้งสุดท้ายแล้ว ครบแล้ว อันสุดท้ายแล้ว ไม่เหลือ ไป อีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเปิด ดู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 เชิบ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 โช หยอบจุ่ม รอบนี้หมื่นเข้าไป ตอนนี้เฟรมผมกำลังจะหมดไง ต้องเตรียมเฟรมไว้อัปเกรด เพราะเรากำลังจะเปิดของ นี่ เป็น เป็นการเตรียมตัวที่ดี นี่เนี่ย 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 ชึบ ซึม เฮ้ย ชึบ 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 อืม กิ้งหลบ เฮ้ย ชึบ ซุ่ม ชึบ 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 สับ สับธรรมดา สี่พัน เลย นี่ เราต้องเตรียมพร้อมก่อนครับ เฟรมผมเหลือแค่ห้าสิบกว่าก้อนเอง กลัวอัปเกรดอาวุธไม่พอไง มันต้องเตรียม นี่แล้วก็ครบไปหนึ่งดัน อันนี้ผมฟาร์มสองอันหมดแล้วเนี่ย เต็ม หมดแล้ว เกลี้ยง นี่เต็มแล้ว อันนี้เต็มแล้วเหมือนกัน เกลี้ยง ครบ แล้วเราก็จะได้เฟรม เอ้ย ไม่ใช่ได้เฟรม ได้เหรียญไปแลกเฟรมครับ นี่เราไปแลกเฟรมก่อน ที่เทสเตอร์
いらっしゃいませ。
โคตรเตรียมพร้อมอ่ะ คือวันนี้เราไม่เกลือแน่นอนนะ เราต้องได้ครับวันนี้ นี่มีสามร้อยกว่าอัน เราพร้อมครับวันนี้ พร้อมอัปเกรด นี่เลย ชึบ เอา
これからどうする？
โถแบบห้าอันแม่งหมดแล้วเหรอวะ ไม่เป็นไร สิบอันก็สิบ นี่เลย จัดไปสามสิบ โคตรเตรียมพร้อมเลย เป็นไง พร้อมรบสุดๆ มา มาเปิดกันดีกว่า Sword Art Online วันนี้ต้องไม่เกลือแล้ว มาแน่นอนครับวันนี้ธนูด้วยเนี่ย โคตรอยากได้ โคตรอยากได้ธนูเลยอะ จงออกมา ไป ไปเราไปด้วยกัน go มา หอกมาก่อนเลย <laughs> เอาธนู หอกไม่เอา ชึบ อันเก่า ฟืบ โอ้ย เฮ้ย แดงมาแล้ว โอ้ แดงสองอันเลยเว้ย ชวิง น่าจะเป็นอันเดิมนะอันนี้ เออ ฟ้าครับ เดี๋ยวใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ธนูอยู่หลังๆ ใจเย็นไว้ก่อน ใจเย็นไว้ ใจเย็นนะ ใจเย็นไว้ เฮ้ย ยัง ยัง โอ้โห ทำไมมันได้แต่ไม่มี ได้แต่บัฟวะเนี่ย มันต้องมาแล้วเด้ อุตส่าห์เราเตรียมเฟรมไว้อัปเกรดเลยนะเนี่ย เอ้ย ไม่ดีมั้งเนี่ย กี่อันแล้วเนี่ย ห้าแล้ววะเนี่ย เฮ้ย จงออกมา ธนูของข้า งาน เอ้ย ธนูเว้ย ธนูเว้ย มา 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 โอ้โห โถเอ้ย ทำไมไม่ ไม่ทองวะ โถ นึกว่าธนูอันนั้น สาสาดีใจ ไอ้เจิด มีแววแล้ว <laughs> นี่อันที่สิบแล้วปะเนี่ย เออ รู้สึกพาร์ทนี้เราจะเกลืออีกแล้วใช่ไหม เออ โอ้เฮ้อ ไม่นะ โอ้ยอยากได้ธนูทำยังไงเนี่ย มีอันไหนที่ใช้ได้บ้างไหม ถามหน่อย โอ้อันนี้ก็มีแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ ไอ้ธนูนี้ก็มีแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ อือหือ ใจคอแม่งจะเกลืออย่างเดียวเลยไงวะ นี่เอาสาเตรียมเฟรมมาเพื่ออัพเลยนะเนี่ย โอ้ยครั้งต่อไปพันห้าเดี๋ยวเปิดแม่งให้หมดเลยเดี๋ยวรอน เดี๋ยวรอมัน อันนี้อะไรวะมันบอกว่าคือ รอซื้อเหรอซื้อเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็หัวร้อนซื้อแม่งเลยดีไหม โอ้โหเพชรแม่งโคตรแพงเลย ถ้าซื้อนี่แม่งสองร้อยกว่าบาทเลยนะเนี่ย ไม่ ใจเย็นไว้ เดี๋ยวอีกห้าร้อยอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันหมดวันไหน เช็คก่อนเช็คก่อน ครั้งต่อไปพันห้า สเต็ปสาม โอกาสได้แม่งน้อยมากเลยอะไม่มีการันตีด้วย โคตรอยากได้ธนูเลย ถ้าถ้ายิงรัวๆมั้งเนี่ยแต่เป็นธาตุไฟ ชึบ หมดวันที่ โอ้โหหมดเร็วจังวะหมดวันที่สี่ หมดเร็วไปไหมวันที่สี่ วันนี้คงต้องลาเท่านี้แล้วมั้งไม่มีคนอยู่เลย มีคนเดียวเอง ฮึบ วันนี้มาเปิดเล่นๆมีคนเดียวไม่รู้จะไปไหนเนี่ย